สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมนินจานะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟ DemonEye เหมือนเดิมนะครับทุกคนเพราะว่าเซิร์ฟนี้ผมมาเกือบทุกวันเนี่ยผมบอกเลยว่าผมจะพยายามเล่นให้ได้นะครับแอดมินบอกนินจามึงเตรียมตัวให้ดีๆเพราะว่า มันจะมีคนโหดมาเล่นเยอะนะครับเซิร์ฟแนวนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูส่วนมากผมว่าเอาแค่ไอเนี้ยเอาแค่อาหารไปไม่ต้องเอาบังเกอร์ไปก็ได้นะเพราะว่าติด แบบมันแทบจะไม่ได้ใช้นะครับทุกคนถ้าแบบคือโดนหัวมันโดนหัวเม็ดเดียวไว้ถ้ามันโดนหัวเต็มๆแต่ถ้าปั๊มยาเป็นนะครับยิงไม่ตายนะครับทุกคนถ้าปั๊มยาแบบนี้ งำงำอย่างเงี้ยงำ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 คือแบบเนี้ย ไม่ตายนะครับแต่ต้องไอ้นี่อุ๊ย กูกำลังพูดเลยแอดมินโอ้โหตอนนี้คือผมกำลังจะมายิงกับแอดมินนะครับทุกคน เหมือนแอดมินมันรีบอะตอนเนี้ย ก็ผมบอกไว้ก่อนว่าโปรโมชั่นยังไม่เปลี่ยนนะครับใครที่ตามผมมารับของเล่นไปเลยฟรี โอ้โหแอดมินได้มึงรีบไงได้เดี๋ยวพี่จะสอน trick เองแล้วกันวะถ้าเองรีบขนาดนี้ ใจเย็นนะ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะแอดมิน กดซื้อแม็กมันใช้แม็กอันนี้ผมจำได้
ยิงทะลุได้
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบ
อ่ะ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 
เดี๋ยวได้แตกแน่นอนมา ดิ ไอ้นี่มันปากดี ปากอย่างแซ่บ เฮ้ยผมลืมไปเซิร์ฟนี้มันต้องกดยิงเอง กดปั๊มยาครับปั๊มยายิงครับเปิ้งเปิ้งเปิ้ง โอ้โหขนาดผมปั๊มรัวๆนะเนี่ย คือแบบว่าผมกดมาโคค้างไงนะเว้ยเมื่อกี้ แอดมินกูเล่นดีจริงๆไม่เป็นจริงๆนะขนาดผมมาแบบ มารอบที่2แล้วผมยังเล่นไม่ได้เลย
อย่าที่สื่อสื่อแก
แปลของเดิม
บอกคือนาโน นากาเน
ลูกซองนี่ผมบอกเลยว่าผมเป็นอะไรที่ยิงยากเกิน
นินจา
ยังไม่รู้เหรอว่าต่อให้
<laughs> เอาเลยเอาจริงเลยเอาจริงให้ตามสบาย
โอ้โหไอ้นี่มันเป็นหมูสนามแล้วคิดว่ามันเก่งไงมันเป็นหมูสนามแล้วมันคิดว่ามันเก่งได้แอดมิน เดี๋ยวกูสอนเชิงให้มา ยังไม่เปิดโพลเว้ย มาดิ
เฮ้ย
มาดิมาดิ
ลืมเอาขนมมา
มันต้องแบบปั๊มอย่างนี้ไม่ได้ทุกคนมันต้องแบบปั๊มรัวๆนะครับไม่งั้นตาย ตายแน่ ผมดักหน้าผมดักหน้า โอ้มุดอ่ะกูมุดมั่ง อุ้ย พระเจ้า
ไม่บ้าน sorry
ต้องทำยังไงดีเอ๊ะผมคิดออกแล้วผมคิดออกแล้วที่จะชนะมันได้มีวิธีเดียวเว้ยทุกคน ที่ผมจะชนะมันได้มีวิธีเดียวคือผมต้องเกลียนมันไม่งั้นผมสู้มันไม่ได้ว่ะ นี่นะต้องเอาปืนมาด้วย แอดมินในเมื่อมึงยิงกูกูก็จะจัดการมึง เอาแม็กก่อน ได้แอดมิน เดี๋ยวเราได้เห็นดีกันมา พร้อมแล้วผมพร้อมแล้ว เก็บของเก็บของเนียนๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ยาไหนวะ แต่โดนไม่เดียวตายครับทุกคน มา ตอนนี้น่าจะกดปั๊มรัวๆแล้ว เฮ้ย อยู่ไหนวะ อีมันรู้ดีแอดมินมันรู้ดีว่ะเฮ้ยทุกคนแอดมินมันรู้ดีจัดอะ มาในเมื่อมันรู้แล้วเราก็จัดเลย
<laughs>
ในเมื่อมันรู้แล้วเราก็จัดเลย เฮ้ยกูอัดตัวทำไมแอดมิน กูอัดตัวมึงไม่ต้องมา55เพราะว่ากูอัดตัวอู้ดีนะแบบอาหารหมดพอดีเลยเกือบตายแล้วไง ไปทุกคน let's go let's go อันนี้หัวมันตึกเท่าไหร่วะ หัวตึกโอเคมา ผมต้องกดมาโคว่ะทุกคนเอาตรงเลย ผมว่าผมเปิดมาโคนึงนะ ยุ่งมาแอดมิน ใจเย็นๆนะใจเย็นๆ มาแล้ววะ น่าจะเปิดไม่ทันเพราะมันมาแล้ว ฮ่ากูโกงกูโกงทำไมทำไมหืม แอดมินทำไม <laughs> เดี๋ยวมันทนไม่ไหวมันเอาผมแน่ ผมเปิดมาโคตอบแป๊บนึง โอเค ต้องยิงรัวป่ะทุกคน ไม่ยิงรัวเรา
เอาเซตเตอร์กันดีไม่ไหว
ฮะ
ไม่มีของ
ยิงรัวปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แค่นี้เองไม่ไหวอะวะ
ไม่อยากโกง ไม่อยากโกง
<laughs>
<laughs> เอาเท่ากันเอาเท่ากัน
เล่นลูกผมเล่นลูกซองไม่เป็นน่ะทุกคนเอาไงดี เอาตรงนี้ผมเล่นลูกซองไม่เป็นวะ เอาไหนๆก็ไหนๆนะ
อยากแบบเม็ดเดียวอ่ะอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยข้างเซฟอย่างเงี้ย มา
แบบนี้ยิงกันไม่ตายไป ต้องเต็มหัวจริงอะ เอ้ยโอ้โหกดปั๊มไม่ทัน แม่งก็ต้องกดปั๊มตลอดแต่ผมเล่นไม่เป็นวะแนวนี้ แอดมินกวงเปลี่ยนแนวเถอะ แนวนี้มันเล่นยากจริง แม่ง
ฮึบฮึบฮึบ
ไอเบน
ก็บอกแล้วว่าถ้าเกิดเสร็จเท่ากันก็อ่อนเดี๋ยวอ่อนให้
กูเล่นแนวนี้เป็นเฉยหรอกแอดมิน อย่ามึงอย่า
ก็บอกอยู่เดี๋ยวอ่อนให้
มา ถ้ากูเล่นเป็นนะกูบอกเลย ไปไหนแล้ววะ โธ่เล่นบูมมาเล่นมุมมาโถดูดิดูดิ เออเข้าหัวเต็มเต็ม ต้องแบบเล็งหัวจัดๆแบบปุ๊บเม็ดเดียว ต้องลองต้องเชิงหัว แบบเบอร์รี่มันก็ปั๊มแป๊บเดียวอะไม่ใช่เบอร์รี่ดิโอ้มันไม่ใช่เกมรัดท่าหน่อย <laughs> MER MRE <laughs> ผมโคตรรั่ววันนี้ จะด่าไปกี่ตาไม่โคตรอายเลย แต่ผมจะพยายามยิงให้ได้นะครับวันนี้ ผมสัญญาว่าผมจะยิงให้ได้ ผมสัญญากับทุกคนไปแล้ว
อ่า
ผมสัญญาว่าผมจะชนะ ผมก็ต้องชนะ ผมจะแพ้ไม่ได้ ต้องเอาหัวมุดอะ มุดอย่างเงี้ย <coughs> เฮ้ยเฮ้ยมันโกงเอาไม่โกง ทำเนียนๆครับทำเนียนๆวิ่ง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  เฮ้ยมันหายปะ
แป๊บนึงนะ
โถ่เอ้ย มันรู้เลยปะเฮ้ย รอเกียร์ครับรอเกียร์ <laughs> นั่งกินขนมเล่นนะ งำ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  มันทำอะไรของมันวะ แอดมินชอบช้า อย่าให้ใช้กำลังนะแอดมิน โอ้ ช้าเกินทำอะไรของเขาครับเนี่ย อุ้ย มันเกรียนเอ้ยมันเกรียน ไอ้มันเกรียนเว้ยทุกคน ไอ้มันเกรียนเว้ย เฮ้ยกดตีนที่ผ่านเลยแอดมินเซิร์ฟนี้ แต่มันยิงช้านะครับปืนนี้ดีที่มันยิงช้าถ้ามันยิงหัวผมเม็ดเดียวแน่ๆมาเป็นไงล่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้
อะไรครับแอดมิน เมื่อกี้มันแปลว่ายังไง
ไม่ใช่
แอดมินมันเหลี่ยมจริง ผมเล่นเหลี่ยมมั้ง น่าจะยิงหัวเม็ดเนี้ยนะ
ไม่เมื่อกี้คิดว่าอยู่ข้างในไงก็เลยเดินเข้าไปใส่เลยไก่จะสับแล้ว
จะเหลี่ยมมันจะเหลี่ยม มันโปรเทคว่ะ มันผมจะเป็นแล้วแนวเนี้ย ต้องเล็งที่หัวเว้ยทุกคน มันผมจะเป็นละต้องเล็งที่หัว เล็งที่หัวจำไว้แอดมิน แต่อัดตัวมันก็ตายนะแต่ต้องเป็นปืนแรงๆแบบพวกเนี้ย เนี่ยแบบนี้ได้ แต่ผมแนะนำเลยทุกคน <laughs> ผมเล่นชิวแล้ววันนี้โอ้โห ต้องงี้ดิแอดมิน หรือแอดมินมันอ่อนข้อให้เราวะทุกคน หรือว่าแอดมินมันต้องอ่อนข้อให้ผมแน่เลย มาโอเคเดี๋ยวผมจะลองสุ่มกล่องให้ดูก่อนนะครับทุกคนไหนๆก็ไหนๆละ มันสุ่มไหนดีได้ปะเหมือนจะสุ่มไม่ได้นะเนี่ย เหมือนจะต้องออกไปสุ่มนะครับเหมือนแอดมินมันจะเหลี่ยมออกไปสุ่มมะเนี่ย ผมวิ่งบักรอหาที่บักรอแล้วกันนะแอดมิน ปึ๊บ
ขนมหมดอ่ะ
โอ้ไปซื้อขนมไป แอดมินเติม 1,000 ไม่ได้ขนมเท่าไหร่วะแอดมิน
ถ้าเสกให้เองมันจะหลุดอะดิ
อ๋อ
ต้องซื้อเอาถ้าซื้อถ้าเดี๋ยวปรับจาก999ให้มันตันแบบ90,000
ต้องแบบต้องขยันกดซื้อนะครับ
ให้สมัครปั๊มเลยไม่ต้องให้มันสมัครไอดีใหม่แล้วก็ปั๊มมาเลย
ใครที่อยากเล่นนะครับปั๊มเอาแล้วกันนะครับทุกคน
ตามนั้นอ่ะ
โอ้โห แอดมิน
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ใน market เอ้ยพี่นี่มันเหลี่ยมจริงวะเฮีย แอดมินนี่มันเหลี่ยมได้ใจจริงวะ โอ้ แอดมินสวัสดีทุกคนแอดมินสวัสดีมันเหลี่ยมมากเลยว่ะเฮ้ย
เซตนี้ไม่ใส่ปะ
ไหนได้ไหนอุ้ย IGB เอาไปขายได้ปะเนี่ย
เฮ้ย ไม่ได้
ทำไมไม่ได้อะ
มันไม่มีปืนกระบอกไหนยิงตายเซตเนี่ย
ใช่อะ มาแอดมิน แอดมินเล่นอ่อนเกินเปล่าวะหรือว่าแอดมินต่อให้เนี่ย ที่จริงมันก็ต่อให้ผมแน่ๆผมบอกเลยว่าเมื่อกี้แน่ๆคือมันต่อให้ไปทุกคน
ใส่เซ็ตโกงเปล่า ใส่เซตนี้เปล่าใส่เซตนี้เปล่าเซตสีขาวๆอ่ะ
เส้นไหนอะเขียวขาว
ใส่เซตนี้ใส่เซตนี้เปล่าไม่ใช่ใส่พวก
ใส่ดิ
RGB อะไรป่ะเดี๋ยวกล้าดรอปแสดงว่าใส่
ไม่ได้ใส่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  <laughs> เอ้ยมันกลัวผมเหลี่ยมผมกลัวผมเหลี่ยม ผมดันผมดันเลยผมดันเทพ
ดูดิดูดิ
แอดมิน ผมว่าไม่ใช่แล้วแอดมินมันต่อให้ผมชัวร์เลยว่ะ คือแบบว่าเนี่ยมันจะแตกง่ายเกินอย่างนี้ไม่ได้แอดมิน หรือว่ามันยิงหัวไม่เดียวอย่างนี้แล้ววะ ไม่แน่ใจนะทุกคน
เฮ้ยมันเกินไปป่าวะเนี่ย
แอดมินอย่าอ่อนข้อให้ดีเฮ้ยคนเขากำลังหัดเล่นเนี่ย เอาจริงหน่อย
อยากได้ขนมอ่ะอยากได้ขนมสักพันอ่ะอยากเทรดเลย
เฮ้อได้ ผมว่าไอ้นี่เหลี่ยมใช่ปะ มันจะเหลี่ยมไหมมันวิ่งออกมาเฮ้ยไม่วิ่งว่ะนึกว่ามันจะเหลี่ยม <laughs> กูเหลี่ยมจัดอะ
ฮะ ห้าอันนะ
อ่ะเอาไป 3,000ไป
อ๋อ โอเค
สงสารเด็กว่ะ เด็กตาดำๆอยู่แต่ผมเป็นหมื่น อยู่ในตัวผมเป็นหมื่นเลยอะไอ้มินกดดิเฮ้ยคนเขาทำมาหากินเนี่ย เดี๋ยวผมจะเหลี่ยมอีกไหม ต้องแบบกดมาโครพร้อมกับยิงนะครับทุกคนไม่งั้นตายนะถ้าแบบเราค่อยๆกดอย่างเงี้ยตายนะครับทุกคนแนวนี้ ต้องแบบกดค้างเลยนะครับไม่ต้องกลัวเสีย อาหารนะครับไม่ต้องกลัวเสียแบบมันจะหมดนะครับเดี๋ยวค่อยเอาที่หน้ามีคนถ้าคุณยิงตายคุณก็ได้ของไปยิงต่อ ได้ยาอะไรไปยิงต่อแน่นอนไอ้มันเหลี่ยมอีกแล้วเนี่ย ไม่เหลี่ยมอ่ะรอบนี้ เป็นไปได้ไงวะเนี่ย อ่ะ
หืมหืม หืม ว่าอะไรนะเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
<laughs> แอดมิน ไอ้เป็นตอนที่มันเหลี่ยมจริงวะ มันแบบเสียดายแล้วที่มันปรับไม่นี่ไม่ได้โดนถ้ามันปรับได้ผมว่ามันจะโอเคเลย ปรับเป้าอ่ะอันนี้คือมันปรับไม่ได้อ่ะเอาจบแล้ว ถ้าปรับได้ผมบอกเลยโซก็อตอาหารผมจะหมดแล้วด้วย เอาไป10,000ไม่พอกระเป๋าไม่พอ800ล้าน800น่าจะได้อยู่ ต้องกดซื้อแม็กใหม่เนี่ยเบื่อแอดมินว่ะ ผมว่ามันไม่ได้เก็บของผมเว้ยใช่ไหม เนี่ยได้ละ ต้องแบบระยะใกล้ๆนะครับ อุ้ย <gasps> แอดไปนึงค้างแอดมินอย่าเพิ่งยิงนะแอดมิน
โอเคโอเค
<laughs> โคตรเหลี่ยมโคตรเหลี่ยมเอาไป800ไม่พอครับทุกคนต้องก็เป็นหมื่น ไม่หมดนี่แหละมา ไม่พออีก เอาไปเท่าไหร่เดี๋ยววะเนี่ย 7,000 อ่ะ ปั๊มให้หมด ต้องใกล้ๆครับอย่างนี้ไม่ได้ วิ่งเข้าไปข้างในอ่ะโอ้แป๊บเดียวหมดไป 2,000 แล้วเนี่ย อุ้ยเอ้าแอดมินค้างแตก <laughs> แอดมินคำกากเปล่าวะแอดมินน่าจะคำกากนะครับทุกคน โอ้ผมง่วงนอนแล้วทุกคนตอนนี้มัน ประมาณคลิปดึกมากแล้วเนี่ย ผมพร้อมที่จะไปนอนทุกเมื่อผมตาผมพร้อมที่จะหลับแล้วตอนนี้ ตาผมพร้อมที่จะหลับแล้ว สำหรับใครที่อยากเล่นแนวนี้นะครับก็รีบโหลดมาเล่นกันนะครับทุกคนเพราะว่าแนวนี้มันเป็นแนวที่ผมว่านะเซิร์ฟเดียวที่ทำอยู่ตอนนี้นะครับ เซิร์ฟเดียวเลยที่เขาทำแบบแนวแบบนี้นะครับ เซิร์ฟแนวนี้น่าจะมีเซิร์ฟเดียวในตอนนี้นะครับตอนอื่นไม่รู้นะครับทุกคน วันหน้าอาจจะมีหรืออาจจะไม่มีนะครับทุกคนแต่ผมย้ำว่าเซิร์ฟนี้ ใครอยากลองเล่นแนวที่มันเหมือนแบบ แนวปั๊มเนี่ยปั๊มอาหารนะลองมาเล่นดูนะครับเหมือนจะเคยมีเลยนะ มันเหมือนจะเคยมีอยู่นะครับแต่ก่อนนะมันจะเคยเหมือนจะมีแนวแบบนี้อยู่แต่ผมไม่รู้ว่ามันนานหรือยังเพราะว่าผมไม่เคยเล่นนะครับผมเพิ่งมาเล่น warz ได้ไม่ถึงปีประมาณสองประมาณอะ แฟนตาซีมาใช่ปะผมเล่น
ขนมมันเสกได้แต่มันต้องเอาข้างนอกอะ
อ๋อ
ถ้าเอาข้างในมันหลุด
ประมาณตอนไหนวะประมาณแฟนตาซีมาได้ประมาณ หลังแฟนตาเอ้ยก่อนแฟนตาซีประมาณสัก3 เดือนประมาณเนี้ยทุกคน เฮ้ยไอ้มันเป็นเอาบริษัท มาดิแอดมิน มาดิแอดมิน รอยัดหัวครับ รอยัดหัวครับรอยัดหัวครับรอยัดหัวครับ รอยัดหัวครับแอดมิน ผมเริ่มเป็นแล้วผมเริ่มเป็นแล้วทุกคนเอาจริงๆผมเริ่มเป็นละ แต่มันก็เสียอาหารเยอะนะครับแต่นะเมื่อกี้ผมมีอยู่ 7,000 นะครับมันก็มีคนเอาลงมาเติมให้เรื่อยๆนะครับทุกคนเหมือนเซิร์ฟนี้มันจะเน้นไปทางเก็บอาหารซะมากกว่าเซตนะเอาตรงๆเลย <laughs> แต่มันปั๊มได้นะทุกคนมันปั๊มได้มันปั๊มได้ ปั๊มได้เด้อมาปั๊มเอาแล้วกัน ก็สมัครใหม่แล้วก็ปั๊มเหมือนแอดมินพูดนะครับ ช เอ้ยโอ้โหหลุดเลยงั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมรับคนเข้า clan นะครับอย่าลืมสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับเพราะว่าผมมาบ่อยมากนะครับทุกคนกล่องสุ่มก็ยังเหมือนเดิมนะครับทุกคนนี่กล่องสุ่มก็ตามนี้ดิ จะเปิดให้ดูกล่องหนึ่งปึ้งเนี่ยเห็นปะอีกสักกล่องมาแถมปึ้ง อีกสักกล่องปะมันไม่ได้ของดีปะ ปึ้งAW ปึ้งโอ้โห เอ้ยเดี๋ยวมันเลยละโอเคนะครับทุกคนงั้นไปละเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย